แต้วณฐพรมาหาหลานน้องเป่าเป้ถึงที่บ้านเลยค่ะ นับเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่อบอุ่นและสุขสันต์มากๆสำหรับหนุ่มบี้ทัศภาคและภรรยาสาวกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ค่ะ หลังจากรอคอยมานานถึง 9 เดือน ประคบประงมดูแลท้องลูกคนที่2เป็นอย่างดี ในที่สุดก็ถึงวันที่ทั้งคู่รอคอยแล้วล่ะค่ะ โดยล่าสุดหนุ่มบี้ได้ออกมาโพสต์ภาพแห่งความยินดี เป็นภาพภรรยาที่อุ้มลูกน้อยแบบเบาะแรกเกิดอยู่ในมือ พร้อมกับข้อความว่า สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงลาลิน่าชี น้ำหนัก 3,060 กรัมนะคะ ทางด้านสาวกุ๊บกิ๊บก็ได้โพสต์ภาพเช่นเดียวกัน โดยแนะนำชื่อลูกสาวที่คลอดออกมา พร้อมกับบอกว่า คลอดธรรมชาตินะจ๊ะ แต่มามีต้องบล็อกหลังตอนท้าย เพราะว่าหนูนั้นตัวใหญ่มากๆ มามีก็ทรมานสุดเลย น้องเป่าเป้ลูกคนที่สองของคุณแม่กุ๊บกิ๊บพอบีแหมหนูหน้าแสบแบบพี่เปาเลยนะคะเนี่ย ความเจ็บที่คนเป็นแม่เท่านั้นจะเข้าใจ รอพี่เปามาหาน้อง ซึ่งต้องบอกเลยว่าทั้งพี่น้องเพื่อนพ้องในวงการและแฟนๆของครอบครัวนี้ที่ติดตามกันมาตลอด ก็ตื่นเต้นและเข้ามาแสดงความยินดีกับสมาชิกใหม่กันอย่างล้นหลามค่ะ ล่าสุดนางเอกสาวอย่างแต้วณฐพรเตมีรักก็เดินทางไปเยี่ยมน้องเป่าเป้ ลูกสาวคนที่สองของคุณแม่กุ๊บกิ๊บกับบี้ หลังกลับจากโรงพยาบาลพร้อมหน้าพร้อมตาอบอุ่นที่สุด เรียกได้ว่าสุขทะลุบางพลีกันเลยทีเดียวค่ะ เยี่ยมหลานและสำหรับสาวแต้วนางเอกดังที่ไปเยี่ยมหลานถึงบ้านย่านบางพลีสดใสน่ารักมากๆ เรียกได้ว่าถึงบ้านปุ๊บแต้วก็มาเยี่ยมปั๊บเลยทีเดียวค่ะ อบอุ่นท่ามกลางหลานพี่หลานน้องที่รอต้อนรับกันอย่างเต็มที่โดยน้องเป่าเป้สดใสจิ้มลิ้มพ่อแม่ก็ช่วยกันเลี้ยงดูที่บ้านเป็นอย่างดี เกือบสว่างทุกเช้าเลยล่ะค่ะ แต่บอกได้เลยว่าเป็นความเหนื่อยที่คุ้มค่าที่สุดก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยค่ะ